โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ NayGameMerCh กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนตั้ง เฮิร์ตหน้าจอของ realme 7i นะครับ ดูความทัชสกรีนนะครับว่าจะเล่นขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ เราเข้าหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับเรากดที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูนี่ จอแสดงผลและความสว่างนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไป ก็เลื่อนมานะครับ นี่ อัตราการรีเฟรชจอภาพนะครับ แล้วก็ไป ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นเลือกให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับเป็น 90 Hz เลยครับ นี่ครับ มันก็จะลื่นขึ้นมากเลยครับ มันช่วยเหมาะสำหรับการทัชสกรีนนะครับ เนี่ยครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ